พี่ก็ได้เห็นข่าวแล้วก็เอาจริงๆตอนได้เห็นข่าวก็ไม่ได้คิดว่าเป็นพีคตอนที่เห็นข่าวไม่ได้คิดว่าเป็นพีคเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรแต่ว่าพอเวลามันผ่านๆไปนานๆนะฮะ ทุกคนก็เริ่มมาบอกพีคว่าเฮ้ยเป็นพีคนะตอนนั้นที่แบบรู้ว่าทุกคนคิดว่าเป็นพีคพี่ก็แอบตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ๊ะเป็นเราเหรอที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้ไปอยุธยาไหมคะ
ได้ไปครับแต่ว่าที่ได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปกับครอบครัว
แต่ว่าได้ไปกับเบลล่าไหมคะ
ซึ่งไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปแต่ว่า ก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากเพราะว่ามันรายละเอียดมันก็ไม่ได้ตรงกับที่เป็นข่าวออกมา
ตกใจไหมคะคนคิดว่าเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยคนคิดว่าเป็นแบบนุ่นกับเบลล่า
ตอนที่เราเห็นข่าว
ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราอยู่แล้วครับตั้งแต่แรก
ตัวพี่เขาเองได้มีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวกับเราไหมครับ
ครับ ถ้าเรื่องข่าวเราไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยครับ ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยแต่ว่าเป็น ที่ว่าที่เราได้พูดคุยกันแล้วได้พูดคุยกันเรื่องเฮฮามากกว่าเรื่องแบบดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้คุยกันตลอดครับผม
ตั้งแต่ละครจบไป
ครับ
ได้แบบคุยกันมากขึ้นคุยกันเหมือนเดิมหรือว่าได้มีลักษณะแบบสานสัมพันธ์อะไรกันมากกว่าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
คิดว่าพี่เบลเป็นคนน่ารักครับแล้วก็ ตั้งแต่ละครแล้วก็คือเขามันเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยเนาะพีคก็รู้สึกว่าพี่เขา support พีคมากแล้วก็มีอะไรแนะนำเขาก็แนะนำพีคตลอดมีอะไรก็คอยบอกคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะละครจบมาเขาก็พีคมีอะไรหรือว่าที่ไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่อยากปรึกษาก็เขาก็รับฟังตลอด
พีคบอกตรงๆไปเลยลูกว่า ระหว่างพีคกับพี่เบลล่า
เป็นอะไร
เป็น
สถานะอะไรยังไง
สถานะ
เราเป็น มิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กันและกันมากกว่า
ในอนาคตล่ะจะมีโอกาสลุ้นไหม
พัฒนาได้ไหม
โอ้ถ้าในอนาคตพี่ว่า ตัวพี่เองไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะแต่ถามว่ายังไงพี่เบลเป็นคนน่ารักมากเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็ ทั้ง ตัวพีคเองอะฮะอย่างที่พีคได้รู้สึกมา พีคก็ขอยอมรับว่าพวกเราสนิทกันมากทั้งคู่
เบลล่าเป็นสเปคไหม
พี่เขาน่ารักครับน่ารักมากครับผม
อายุห่างไม่ติดใช่ไหม
ปัญหาตัวความต่างระหว่างวัย
คิดว่าสำหรับตัวพี่เองพี่ไม่ได้มองเรื่องนั้นอะไรอยู่แล้วครับผม
นึงมันมีคนแบบว่าแอบเห็นว่าเราอะไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลล่าอันนี้จริงไหมครับ
ถ้าไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลพี่เคย ไปมาครั้งหนึ่งครับแต่ว่า ตอนนั้นก็คือเป็นการที่ เหมือนกับที่พีคอะซ้อมเต้นมาหนักแล้วต้องถ่ายละครแล้วพีคดัน ซ้อมเต้นไม่ได้มันทำให้ร่างกายมันปวดอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยถามพี่เขาว่าเอ๊ะ เราทำยังไงดีกับอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่ก็ต้องซ้อมด้วยเขาก็เลยบอกถ้างั้นลองยืดลองเล่นโยคะดู